สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Subaru Signature นะครับ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับ belt คนที่สามที่อยู่ตรงนี้อ่าลูกค้าหลายท่านสงสัยว่าตัวนี้ใช้ทำอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูกัน ว่า belt คนที่สาม การใช้งานความปลอดภัยอยู่ในระดับไหนนะครับ เดี๋ยวมามาทดลองและสาธิตให้ดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวเล่นเชิญเลยครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมามีน้องคนหนึ่งมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าความปลอดภัยของซูบารุที่ให้ความสำคัญกับทุกที่นั่งมันเป็นอย่างไร ในการคาด belt คนที่สามเดี๋ยวเรามาชมมาชมกันดูเลยครับอ่า ทุกคนจะสงสัยกันง่ายๆว่า belt อยู่ด้านบนมันดูเกะกะไหมของเราคือจะมีช่อง ช่องเล็กๆให้ลอดผ่านลงมาครับ อ่าดึงลงมาดูเลยครับดึงลงมา ดึงลงมาแล้วก็ลอดช่องด้านหลังอ่าลอดช่องออกมานะครับ ลูกค้าจะสงสัยว่าทำไมถึงมีอยู่สองหัวนะครับสองหัวนี้จะมีความสำคัญคือหัวเล็กจะไว้ล็อกเกี่ยวกับข้างลำตัวด้านขวานะครับ ล็อกเข้าไปนะครับแล้วส่วนตัวนี้ตัวที่ล็อก belt ปกติจะรัดจะรัด รัดลำตัวของ คนนั่งนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีความปลอดภัยความปลอดภัยเหมือนกันกับคนนั่งทั้งหมดคือจะมีรัดหัวไหล่นะครับหนึ่งจุดแล้วก็รัดข้างซ้ายและข้างขวาสามจุดเหมือนคนนั่งหน้าทั้งหมดนะครับความปลอดภัยของซูบารุที่เขาบอกมาคือให้ความปลอดภัยเท่ากันทุกตำแหน่งในการนั่ง แล้ววิธีการปลดเนี่ยตัวตัวนี้ครับมันมันดึงตึงในกรณีที่มีการเกิดอุบัติเหตุไม่ให้คนตรงเนี้ยกระเด็นออกไปหน้ารถเลยนะครับ แล้วก็วิธีการปลดล็อกก็คือปลดล็อกง่ายๆ เหมือนคนนั่งทั้งหมดปลดให้ดูได้เลยครับ อ่ากดทีเดียวอ่ะเราก็ออกได้แล้วปกติเลยนะครับแต่ลูกค้าจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วอย่างนี้เราจะเอาออกยังไงนะครับเราใช้ belt ตัวด้านด้านคนนั่งอีกข้างหนึ่งนะครับจะมีตุ่มแดงๆเล็กๆนะครับอ่า เล็กๆตรงนั้นครับเราแหย่ belt เข้าไป หนึ่งคลิก อ่าเราก็ปลดออกได้แล้วครับแล้วเราก็ปล่อย belt กลับเข้าไปที่เดิมเก็บ ก็จะดูเรียบร้อยนะครับในกรณีที่เรานั่งสี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เก็บให้เรียบร้อยได้เลยแต่วันไหนเราไปห้าเราสามารถดึง belt ตัวนี้มาใช้งานได้เพิ่มความปลอดภัยให้กับคนนั่งทั้งหมดนะครับและยังไงวันนี้คลิปตัวนี้ถ้าลูกค้าเห็นเป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ทาง Subaru แฟนเพจของ Signature ด้วยนะครับขอบคุณครับผม